วันนี้เราก็มาทำจดทะเบียนประกอบการรถนะครับผมเป็นคู่มือรถนะครับก่อนที่เราจะไปทำโอนได้เราก็ต้องมา ทำจดทะเบียนประกอบการก่อนนะครับซึ่ง เอกสารหลักฐานก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผม เราต้องมีหนังสือนะแต่งตั้งท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับผมหนังสือแต่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนเรา แล้วก็บัตรข้าราชการบัตรประชาชนของผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็จะต้องมีหนังสือประกาศแต่งตั้งโรงเรียนด้วยนะครับ ถึงจะทำสามารถทำได้นะครับที่จะโอนรถนะครับทุกอย่างต้องสองชุดด้วยกันนะครับผม ตราประทับของโรงเรียนก็ต้องนำมาด้วยครับผมแล้วก็ทำหนังสือเพื่อ นะ ลดหย่อนภาษีนะครับ ประกอบการได้เลยนะครับยกเว้นนะยกเว้นการให้ภาษีหรือว่าการจดอะไรต่างๆได้นะครับผม นะใบอนุญาตประกอบการแล้วก็ภาษีเนื่องจาก นะเป็นรถของโรงเรียนนะฮะยกเว้นได้นะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยกเว้นภาษีครับผม แล้วก็ท่านผู้อำนวยการเนี่ยลงนามทุกอย่างต้องมาเซ็นหรือไม่ก็ต้องนะ เป็นคนผู้รับมอบอำนาจมานะครับผม แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับต้องมีก็คือ จะต้องมีทะเบียนราษฎร์พัสดุของโรงเรียนนะที่ก่อตั้งมานะครับหรือว่าเป็นโฉนดก็ได้หรือเป็นทะเบียนบ้านต่างๆก็ได้นะครับที่เราจะ มาจัดทำนะครับผมจะต้องมีถ้าเป็นโรงเรียนของผมเนี่ยก็จะใช้ที่ราชพัสดุนะครับผมแล้วก็ เราคิดว่าไม่สำคัญจริงๆก็สำคัญนะครับก็คือมันต้องมีรูปภาพประกอบรถเราด้วยแล้วก็โรงจอดรถนะครับ <laughs> นะฮะหรือว่าเราถ่ายด้วยกันเลยมีโรงจอดรถด้วยมีรถด้วยก็ได้นะครับผมต้องมี เราก็ต้องมีการกรอกข้อมูลละเอียดมากครับผม คำขออนุญาตประกอบการฮะขนส่งส่วนบุคคลอย่างเงี้ยเราก็ต้องมากรอกข้อมูลนะครับ ขออนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลนะรถที่เราซื้อมาเป็นรถบรรทุกนะครับเราจะต้องมาทำเรื่องจอดก่อนครับถึงจะสามารถเป็นรถโรงเรียนได้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าไปวิ่งจริง
ได้ละ เออเออเออ
ทดสอบระบบเครื่องยนต์ครับผม สุดยอดครับ รถผ้าป่าสามัคคีครับพี่น้อง
ครับได้โอเคดีเยี่ยม
ครับผมดีเยี่ยม
เครื่อง
confirm ครับ confirm
เครื่องยังดีอยู่
ครับ
ใช่
มาแล้วครับพี่น้องวันที่รอคอยนะครับ รถโรงเรียนสวงวิทยาคมจากร่วมน้ำพักน้ำแรงของญาติพี่น้องเรานะครับผ้าป่าสามัคคีครับผม นำโดยท่านชูศักดิ์มะปรางผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคมแล้วก็ท่านรองนะ นารธีรยศนะครับแล้วก็ประธานกรรมการสถานของเราก็คือท่านนิกรสารพงศ์ครับวันนี้มา รับขวัญน้องนะครับรับขวัญน้องครับผม นี่เลย
ให้ดูแลรักษาให้ดีๆ
มากุญแจครับ
มันมีข้างเดียว
เอามาก็เปิด ดีแล้วค่ะต่อมาเปิดตรงไหนคะ อันนี้เขาเอามีไว้ทำเป็น
น้องคนสวยครับผม อ่า โรงเรียนสวงวิทยาคมฝันที่เป็นจริงนะครับผมเรามีรถเป็นของตัวเองแล้วครับผม <laughs> ฝันที่เป็นจริงครับผม เป็นไงบ้างครับ ท่านรองสวยใช่ไหมครับ
รถสวย
อ๋อนึกว่าท่านรองสวยรถรถก็สวยท่านรองก็สวยครับ
ขอบคุณค่ะ
รถโรงเรียนสวงวิทยาคมนะครับวันนี้ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบคุณผ้าป่าสามัคคีบ้านวัดโรงเรียนชุมชน นะครับศิษย์เก่าเป็นอย่างสูงครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ